สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Story Being วรรณกรรมในสวนชีวิตนะครับ รายการที่จะพาไปสำรวจโลกของหนังสือ งานเขียน และก็เรื่องราวที่ซ่อนอยู่ในชีวิตของผู้คนครับ เอ่อ เคยขับรถทางไกลตอนกลางคืนคนเดียวไหมครับ บรรยากาศรอบตัวมันจะมืดมืดเงียบๆเนาะมีแค่แสงไฟหน้ารถส่องไปข้างหน้า แต่ถ้าเราลองมองขึ้นไปบนฟ้าในคืนที่ไม่มีเมฆนะ โอ้โห มันเป็นอีกโลกเลยครับ โลกที่เต็มไปด้วยดาวนับล้านดวง แต่สำหรับคนกลุ่มหนึ่งเนี่ย ช่วงเวลาเนี้ยไม่ใช่เวลานอน แต่เป็นเวลาทำงานที่ทั้งพิเศษแล้วก็ท้าทายสุดๆ ก็คือนักบินนั่นเอง วันนี้เราจะมาเจาะลึกโลกของการบินกลางคืนกันครับ แต่จะมองผ่านสองเลนส์ที่ต่างกันสุดขั้วเลย เลนส์แรกคือโลกความจริงของนักบินยุคนี้ และอีกเลนส์ก็คือโลกวรรณกรรมของนักเขียนและนักบินในตำนาน ที่สร้างเรื่องราวอมตะอย่างเจ้าชายน้อยครับ
ใช่เลยค่ะ ซึ่งการจะเข้าใจโลกสองใบนี้ เรามีแหล่งข้อมูลหลักๆ อยู่ สาม ชิ้นด้วยกัน ชิ้นแรกเป็นบทความสนุกๆ จากบล็อกของกัปตันหมี ที่เป็นนักบินจริง ๆ มาเล่าให้ฟังเลยว่าบินกลางคืนต้องเจออะไรบ้าง ชิ้นที่ สอง มาจากสารคดีไลฟ์ที่จะพาเราย้อนรอยชีวิตที่เหมือนนิยาย แล้วก็การหายตัวไปอย่างปริศนาของอองตวนเดอแซงเต็กซูเปรี และสุดท้ายคือรีวิวจากนักอ่านหลายหลายๆคนที่มีต่อหนังสือของเขาอีกเล่มที่ชื่อว่า เที่ยวบินกลางคืนหรือ Night Flight ซึ่งสะท้อนชีวิตนักบินไปรษณีย์ยุคบุกเบิกได้แบบถึงแก่นเลยค่ะ
เอาละครับ เรามาไขเรื่องนี้กัน ผมอยากรู้จริง ๆ นะว่า ความรู้สึกของการลอยอยู่ท่ามกลางหมู่ดาว กับความอันตรายที่ซ่อนอยู่ในความมืดมิดเนี่ย มันหล่อหลอมงานเขียนที่ยิ่งใหญ่ขนาดนั้นออกมาได้ยังไง เราจะมาหาคำตอบกันครับ มาเริ่มที่โลกยุคปัจจุบันกันก่อนเลย กับเรื่องเล่าของกัปตันหมี คือเขาเปิดเรื่องมาได้โรแมนติกมากนะครับ เขาบรรยายว่า ลมพัดมาสัมผัสถึงอากาศเย็นกำลังสบาย บนท้องฟ้ามีดาวนับแสนนับล้านดวง อ่านแล้วจินตนาการตามเลยว่ามันต้องสวยมากๆแน่ๆ แต่พออ่านไปเรื่อยๆ ก็เริ่มเห็นว่า เฮ้ย มันไม่ได้มีแค่ความสวยงามอย่างเดียวนี่นะ
ใช่ค่ะ ภายใต้ภาพที่สวยงามนั้น มันเต็มไปด้วยกฎเกณฑ์ ข้อบังคับ แล้วก็ความท้าทายที่นักบินต้องเป๊ะมากๆ เพราะมันไม่ใช่แค่เรื่องชมวิว แต่เป็นเรื่องของความเป็นความตายได้เลย
จริงด้วยครับ แล้วเรื่องแรกที่กัปตันหมีพูดถึงนี่ทำผมประหลาดใจมากเลยนะ ผมนึกว่าอุปกรณ์ชิ้นแรกที่สำคัญสุดๆ ของนักบินตอนกลางคืน ต้องเป็นเครื่องมือนำทางล้ำๆอะไรสักอย่าง แต่เขากลับบอกว่าคือไฟฉายครับ มันดูเป็นของพื้นๆมากเลยสำหรับเครื่องบินราคาเป็นพันล้าน มันสำคัญขนาดนั้นเลยเหรอครับ
สำคัญมากเลยค่ะ แล้วความขัดกันตรงนี้แหละ คือประเด็นเลย มันชี้ให้เห็นว่าไม่ว่าเทคโนโลยีจะล้ำไปแค่ไหน สุดท้ายคุณก็ยังเป็นมนุษย์คนหนึ่งที่อยู่ในท่อเหล็กมืดๆอยู่ดี
ลองนึกภาพตามนะคะ ห้องนักบินตอนกลางคืนจะปรับแสงให้สลัวมาก เพื่อให้นักบินมองเห็นข้างนอกได้ชัด ถ้าเกิดปากกาตก หรือต้องเช็คอะไรเล็กๆ น้อยๆ ในมุมมืด คุณจะไปสั่งให้คอมพิวเตอร์การบินราคาหลายล้านมาช่วยหาของให้ไม่ได้หรอกค่ะ สุดท้ายก็ต้องพึ่งอุปกรณ์ง่ายๆ ที่ไว้ใจอย่างไฟฉายเนี่ยแหละค่ะ มันดึงประสบการณ์ทั้งหมดกลับมาสู่ความเป็นจริงของมนุษย์มากๆ
อ่า เข้าใจเลย มันเป็นการเตรียมพร้อมสำหรับเรื่องเล็กๆ น้อยๆ ที่อาจจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ได้สินะครับ แล้วก็มีอีกประเด็นที่กัปตันหมีเน้นมาก คือเรื่องของความเชื่อใจ เขาใช้คำว่า ต้องเชื่อ วางใจ มั่นใจ ในเครื่องวัดของเครื่องบินเป็นหลัก เพราะข้างนอกมันมืดจนมองอะไรไม่เห็นเลย ซึ่งกฎการบินนี้เรียกว่า ไอ เอฟ อาร์
ใช่ค่ะ Instrument Flight Rule
หรือ Instrument Flight Rule
นี่คือหัวใจของการฝึกบินกลางคืนเลยค่ะ คือการฝึกให้เชื่อมั่นในข้อมูลมากกว่าสัญชาตญาณของตัวเอง
แปลว่านักบินกำลังต่อสู้กับสมองของตัวเองอยู่หรอครับ คือตาเราอาจจะเห็นอย่างหนึ่ง แต่เครื่องวัดบอกว่าไม่ใช่นะ นายเข้าใจผิด การฝืนสัญชาตญาณตัวเองแบบนั้นมันต้องยากมากๆแน่เลย
ยากมากค่ะ และนั่นคือจุดที่การฝึกฝนไม่ใช่แค่การเรียนรู้ที่จะบังคับเครื่องบิน แต่เป็นการเรียนรู้ที่จะบังคับตัวเอง มันคือการวางความไว้วางใจอย่างที่สุดกับเทคโนโลยี แทนที่จะเชื่อชีววิทยาของร่างกายตัวเอง ซึ่งนักบินยุคแซงเต็กซูเบรีต้องต่อสู้กับพายุ แต่นักบินยุคใหม่ต้องต่อสู้กับการรับรู้ของตัวเองค่ะ
โห พอพูดแบบนี้แล้วเรื่องภาพลวงตาที่กัปตันหมีเล่ามา ยิ่งน่ากลัวขึ้นไปอีกเลยครับ อย่างที่เขาเรียกว่า black hole effect
อ๋อ ใช่ค่ะ คือการบินเข้าหาพื้นดินหรือผิวน้ำในคืนที่มืดสนิท ไม่มีแสงอ้างอิงเลย แล้วสมองเราอาจจะประมวลผลผิดว่าเรายังอยู่สูงกว่าความเป็นจริงเยอะมาก ซึ่งมันนำไปสู่อุบัติเหตุได้ง่าย ๆ เลย
แค่คิดก็เสียวแล้วครับ
แล้วสมองก็ตีความไปเองว่านั่นคือเส้นขอบฟ้าจริง ๆ ถ้าหลงเชื่อแล้วปรับระนาบเครื่องบินตามแนวเมฆนั้น ก็อาจจะทำให้เครื่องเอียงโดยไม่รู้ตัวได้เลย การมีอยู่ของภาพลวงตาพวกนี้ยิ่งตอกย้ำว่าทำไมนักบินถึงต้องถูกฝึกมาให้เชื่อหน้าปัดมากกว่าเชื่อสายตาตัวเอง
เท่ากับว่าในความมืดการรับรู้ของมนุษย์กลายเป็นจุดอ่อนที่อันตรายที่สุดไปเลย เอ่อนอกจากการเตรียมตัวบนฟ้าแล้ว บนพื้นดินก็มีเรื่องที่ใส่ใจเป็นพิเศษด้วยใช่ไหมครับ อย่างที่เขาพูดถึง NOTAM
ใช่ค่ะ NOTAM หรือ Notice to Airmen มันคือประกาศสำหรับนักบิน ซึ่งสำคัญมากตอนกลางคืน เพราะบางสนามบินโดยเฉพาะที่อยู่ใกล้ชุมชนเมือง จะมีกฎ curfew คือห้ามเครื่องบินขึ้นลงหลังเวลาที่กำหนด เพื่อลดมลพิษทางเสียง นักบินต้องเช็คข้อมูลพวกนี้ให้ละเอียดมากๆ ไม่งั้นอาจจะไปถึงแล้วลงจอดไม่ได้ค่ะ
แล้วเรื่องสำคัญที่สุดที่ขาดไม่ได้เลยก็คือการพักผ่อนของตัวนักบินเองใช่ไหมครับ เพราะเป็นการทำงานในเวลาที่ร่างกายคนปกติควรจะนอน
ถูกต้องค่ะ กฎการบินทั่วโลกเข้มงวดเรื่องชั่วโมงการทำงานของนักบินมาก ๆ โดยเฉพาะ flight ยาวๆ ข้ามทวีปตอนกลางคืน บางทีอาจจะต้องมีนักบินชุดที่ สอง หรือ สาม มาสับเปลี่ยนกันเลย และจำกัดชั่วโมงทำงานให้สั้นกว่าตอนกลางวันด้วยซ้ำเพื่อรับประกันว่านักบินจะตื่นตัวและมีสมาธิเต็มร้อยตลอดเวลาค่ะ
การต่อสู้กับร่างกายตัวเอง การต้องเชื่อเครื่องจักรมากกว่าสายตาตัวเอง ความรู้สึกโดดเดี่ยวกลางความมืดพวกนี้ มันทำให้ผมนึกถึงนักเขียนคนหนึ่งเลยครับ ที่ใช้ชีวิตอยู่กับความจริงแบบนี้เมื่อเกือบร้อยปีก่อน อองตวนเดอแซงเต็กซูเพรี
ใช่เลยค่ะ การพูดคุยเรื่องความท้าทายของการบินกลางคืนนี่ เป็นเหมือนประตูที่ดีที่สุด ที่จะพาเราเข้าไปสู่โลกของแซงเต็กซูเปรีเลย คนส่วนใหญ่รู้จักเขาจากเจ้าชายน้อย แต่จริง ๆ แล้วชีวิตการเป็นนักบินของเขานี่แทบจะแยกออกจากงานเขียนไม่ได้เลยค่ะ ประสบการณ์บนฟากฟ้าของเขาคือวัตถุดิบชั้นยอดที่ถูกหลอมรวมอยู่ในทุกตัวอักษร
ในบทความของสารคดีไลท์เล่าว่าเขาเป็นทั้งนักบินทหาร และนักบินไปรษณีย์ในยุคบุกเบิก ซึ่งสมัยนั้นการขนส่งไปรษณีย์ทางอากาศยังเป็นเรื่องที่ใหม่และอันตรายมาก ผมทึ่งมากที่ได้รู้ว่าหลายๆ ฉากในเจ้าชายน้อย มันมาจากชีวิตจริงของเขาแบบตรงๆเลย อย่างฉากที่เครื่องบินของนักบินไปตกกลางทะเลทรายซาฮารา นั่นก็คือเรื่องที่เกิดกับเขาจริง ๆ จนเกือบเอาชีวิตไม่รอด
ใช่ค่ะ ไม่ใช่แค่พล็อตเรื่องนะ แต่เป็นรายละเอียดเล็ก ๆ น้อย ๆ ด้วย อย่างภาพภูเขาไฟที่เขาเห็นตอนบินอยู่เหนือปาตาโกเนีย หรือดงต้นเบาบาบที่เห็นในเซเนกัล ทั้งหมดถูกนำมาใช้เป็นองค์ประกอบสำคัญในเรื่องราวของเจ้าชายน้อยอย่างแนบเนียน มันทำให้วรรณกรรมของเขามีรากฐานอยู่บนความจริงที่จับต้องได้
แล้วก็มีหนังสืออีกเล่มที่เหมือนเป็นบันทึกจิตวิญญาณการบินของเขาโดยตรงเลย คือเที่ยวบินกลางคืน หรือ Vol de Nuit เล่มนี้ได้รับรางวัลวรรณกรรมสำคัญของฝรั่งเศสด้วย จากที่ผมไปอ่านรีวิวมาหลาย ๆ ที่ ทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า มันเป็นนิยายสั้น ๆ แต่บีบคั้นหัวใจ และชวนให้ขบคิดหนักมาก
สิ่งที่น่าสนใจมากในเที่ยวบินกลางคืน คือแก่นเรื่องที่ว่าด้วยการต่อสู้กันระหว่างสองขั้วค่ะ ขั้วหนึ่งคือหน้าที่และความรับผิดชอบที่ยิ่งใหญ่ อีกขั้วหนึ่งคือชีวิตและความสุขส่วนตัวของปัจเจก ตัวละครเอกไม่ได้เป็นนักบินนะคะ แต่เป็นผู้อำนวยการสายการบินชื่อลีเวีย เขาเป็นคนที่เข้มงวดมาก เชื่อว่าระเบียบวินัยต้องอยู่เหนืออารมณ์ความรู้สึกทุกอย่าง เพื่อเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่กว่า นั่นคือการเปิดเส้นทางบินไปรษณีย์ตอนกลางคืนให้สำเร็จให้ได้
มันเหมือนเป็นการตั้งคำถามว่า เพื่อความก้าวหน้าของส่วนรวม เราจำเป็นต้องเสียสละความสุข หรือแม้กระทั่งชีวิตของคนตัวเล็ก ๆ หรือเปล่า ผมอ่านเจอในรีวิวว่ามีฉากที่บีบคั้นมากๆ ตอนที่นักบินคนหนึ่งชื่อฟาเบียง บินหลงทางกลางพายุ แล้วขาดการติดต่อ เหลือเชื้อเพลิงอีกแค่ครึ่งชั่วโมง
ใช่ค่ะ มันคือสถานการณ์ที่สิ้นหวังสุดๆ และเซงเต็กซูเปียรีไม่ได้ตัดสินว่ารีเวียถูกหรือผิดนะ เขาแค่ฉายภาพให้เห็นความซับซ้อนของการตัดสินใจ ริเวียต้องเผชิญหน้ากับภรรยาของฟาเบียนที่รอคอยสามีด้วยความเจ็บปวด ในขณะที่ตัวเขาเองก็ต้องรับผิดชอบต่อภารกิจโดยรวม เขามองว่าความรู้สึกสงสารหรือความอ่อนแอเป็นอุปสรรคต่อความก้าวหน้า แต่นิยายก็ตั้งคำถามกลับมาว่า แล้วความก้าวหน้านั้นมันคุ้มค่ากับราคาที่ต้องจ่ายไหม
การต่อสู้ภายในของตัวละครริวีแอร์มันสะท้อนการต่อสู้ภายในของนักบินที่ต้องเลือกระหว่างสัญชาตญาณกับเครื่องวัดเลยนะครับ และที่น่าเศร้าที่สุดคือ เรื่องราวในนิยายมันกลับมาซ้อนทับกับชีวิตจริงของแซงเต็กซูเปรี่เอง เพราะเที่ยวบินสุดท้ายในชีวิตของเขาก็จบลงด้วยการหายสาบสูญ
ใช่ค่ะ มันเป็นโศกนาฏกรรมที่น่าเศร้ามาก วันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ ระหว่างสงครามโลกครั้งที่สอง เขาทำภารกิจบินลาดตระเวนแล้วก็หายไปเลยเหนือทะเลเมดิเตอร์เรเนียน ไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น เขาหายไปอย่างไร้ร่องรอย เหมือนกับที่เจ้าชายน้อยหายตัวไปในทะเลทราย และเหมือนกับที่นักบินฟาเบียงในนิยายของเขาหายไปกลางพายุ
แล้วก็ไม่มีใครเจอเขาอีกเลยเหรอครับ
เป็นปริศนานานถึง ห้าสิบสี่ ปีเลยค่ะ
โห ห้าสิบสี่ ปี
ใช่ค่ะ จนกระทั่งปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด มีชาวประมงไปเจอสร้อยข้อมือเงินสลักชื่อเขาติดอวนขึ้นมา แล้วอีกหลายปีต่อมา ถึงได้มีการค้นพบซากเครื่องบินของเขาใต้ทะเลแถวนั้น แม้จะยังไม่มีใครสรุปสาเหตุการตกที่แท้จริงได้ แต่มันก็เหมือนการปิดฉากชีวิตของนักบินนักเขียนคนนี้ ที่ชีวิตจริงของเขา ดราม่ายิ่งกว่านิยายที่เขาเขียนเสียอีก
พอฟังทั้งหมดนี้แล้ว เหมือนเราได้เห็นภาพการบินกลางคืนสองยุคที่แตกต่างกันชัดเจนเลยนะครับ ภาพของกัปตันหมีคือโลกปัจจุบันที่เทคโนโลยีและความปลอดภัยคือพระเจ้า ทุกอย่างถูกควบคุมด้วยกฎเกณฑ์ เพื่อลดความเสี่ยง แต่ถึงอย่างนั้นนักบินก็ยังมองเห็นความงดงามของมันอยู่
ในขณะที่ภาพของแซงเต็กซูเปรีมาจากยุคบุกเบิก มันคือการต่อสู้ในเชิงปรัชญาเลยนะ เป็นการต่อสู้ระหว่างมนุษย์กับธรรมชาติ หน้าที่กับความสุข ความโดดเดี่ยวกับความรับผิดชอบ สำหรับเขาแล้ว การบินมันเป็นแค่ฉากหลังของละครชีวิตมนุษย์ที่ยิ่งใหญ่กว่านั้น
ผมนึกถึงประโยคสุดคลาสสิกจากเจ้าชายน้อย ที่บทความของซาลาคดีไลท์ยกมาเลยที่บอกว่า เราจะเห็นอะไรได้เพียงด้วยหัวใจเท่านั้น สิ่งสำคัญไม่อาจเห็นได้ด้วยตา
ใช่ค่ะ แล้วพอเราเอาประโยคนี้กลับมาวางในห้องนักบินตอนกลางคืน มันกลายเป็นความจริงเชิงปฏิบัติที่น่าทึ่งมาก เพราะอย่างที่กัปตันหมีบอก สายตาของนักบินอาจถูกหลอกได้ในความมืด ดังนั้น สิ่งสำคัญที่มองไม่เห็นด้วยตา จึงต้องถูกเห็นด้วยวิธีอื่น ซึ่งก็คือการเชื่อมั่นในข้อมูลจากเครื่องวัดนั่นเองค่ะ
นั่นเป็นมุมมองที่น่าสนใจมากเลยครับ แปลว่าหัวใจที่แซงเต็กซูเปรีพูดถึง มันมีวิวัฒนาการไปตามยุคสมัยสำหรับเขา มันอาจหมายถึงความกล้าหาญสัญชาตญาณหรือจิตวิญญาณ แต่สำหรับนักบินยุคใหม่
หัวใจที่พวกเขาต้องเชื่อมั่น อาจจะเป็นหัวใจของเครื่องจักร ซึ่งก็คือคอมพิวเตอร์การบิน และแผงหน้าปัดเครื่องวัดต่างๆ
เป็นไปได้ค่ะ มันคือการตีความความเชื่อใจในรูปแบบใหม่ ที่เกิดจากความก้าวหน้าของเทคโนโลยี
เป็นทำให้ผมเกิดคำถามสุดท้ายขึ้นมาในใจครับ ทั้งกัปตันหมีและเซงเต็กซูเปรีต่างก็พูดถึงดวงดาวบนท้องฟ้า ในยุคของเซงเต็กซูเปรี ดวงดาวคือเครื่องมือนำทาง เป็นเพื่อนหนึ่งเดียวในความมืด แต่ในยุคของกัปตันหมีที่มี จี พี เอส และระบบนำทางที่สมบูรณ์แบบแล้ว ดวงดาวสำหรับนักบินยุคนี้เป็นแค่ทิวทัศน์สวยๆประกอบการทำงานเท่านั้นหรือเปล่า หรือว่ามันยังมีความหมายที่ลึกซึ้งกว่านั้น อยู่เป็นสิ่งที่เชื่อมโยงพวกเขากับจิตวิญญาณของนักบินยุคบุกเบิก ที่เคยต้องต่อสู้กับความมืดจริง ๆ เราสูญเสียอะไรบางอย่างไปไหม เมื่อเทคโนโลยีทำให้การต่อสู้นั้นมันง่ายขึ้น จนเราอาจจะมองไม่เห็นคุณค่าของมันอีกต่อไป
เป็นคำถามที่น่าคิดมากค่ะ บางทีความสะดวกสบายอาจจะพรากความหมายบางอย่างไปจากเราโดยไม่รู้ตัวก็ได้
สำหรับวันนี้เวลาของเราหมดลงแล้วครับ หวังว่าเรื่องราวของท้องฟ้ายามค่ำคืนจากสองมุมมองนี้ จะทำให้การเดินทางครั้งต่อไป หรือการกลับไปอ่านวรรณกรรมของเซงเต็กซูเปรีอีกครั้ง มีมิติที่น่าสนใจมากขึ้นนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตาม และพบกันใหม่ในรายการ Story Being วรรณกรรมในสวนชีวิตครั้งต่อไป สวัสดีครับ